เรา คือผู้ออกแบบชีวิต เรา ลิขิตชีวิตเราเอง ไม่ใช่พรหมหรือฟ้า หรือใคร อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตชีวิตของเราทุกคนคุณสามารถออกแบบเองได้จะให้เป็นเช่นไรทั้งในชาติปัจจุบันและในชาติต่อๆไปคุณสามารถออกแบบเองได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับวันนี้คุณกันนิกาอยู่ศรีและผมวีระสุภะดำเนินรายการครับ
ค่ะเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะเราจะได้มาร่วมกันเปิดบันทึกสำคัญประวัติศาสตร์การสร้างบารมีชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันนะคะของคนจริงค่ะและที่สำคัญนะคะวิทยากรของเรานั้นก็มาจากหลากหลายอาชีพเพื่อที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆและก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำหน้าที่ทุกคนเลยนะคะเพราะเราย้ำเสมอค่ะว่าคุณคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ
ครับวันนี้เราก็มากันที่โบสถ์พระไตรปิฎกนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่ประกอบศาสนกิจมากมายนะครับแล้ววันนี้รายการของเราก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นพระมหาปริญญาบวชอุทิศชีวิตประจำปีพุทธศักราช
ค่ะ
2563 ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนนะครับแล้วการใช้ชีวิตตั้งแต่เยาว์วัยนะฮะเป็นผู้ได้โอกาสตั้งแต่เยาว์วัยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อุปสมบท อุทิศชีวิตนะครับในปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมานี้เองขอต้อนรับทุกท่านนะครับพบกับพระอาจารย์นะครับพระมหาอดิเทพเทวินทชโยนมัสการครับ
กราบนมัสการค่ะ
ครับเจริญพรคุณโยมครับ
ค่ะแนะนำพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะแขกรับเชิญในวันนี้คือพระมหาอดิเทพเทวินทชโยพระมหาเปรียญบวชอุทิศชีวิตประจำปีพุทธศักราช 2563 นะคะ
ปีนี้ก็ปริญญา 6 แล้ว
ใช่
นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็กำลังจะ สอบ 7
ใช่ครับมาสอบเสร็จครับ
ใช่ไหมครับ ทีนี้อยากให้พระอาจารย์นี้นะครับได้เมตตาเล่าถึงประวัติตั้งแต่เยาว์วัยพุทธแล้วก็มีภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ครับหลวงพี่ อ่ามีหลวงพี่ก็เป็นคนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
ค่ะ
ครับ
โดยชีวิตตั้งแต่ยังเยาว์วัยก็ เป็นเด็กที่ดื้อบ้างซนบ้างเที่ยวเล่นตามประสาเด็ก เที่ยวเล่นกับเพื่อนพ้องอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าในช่วงภาคฤดูร้อนของทุกๆปีก็ จะ โดนโยมแม่นะครับให้บวชในวัดใกล้บ้านนะครับ
อืม ครับ
บวชระยะของการสั้นๆใช่ครับตั้งแต่ป.1
ตั้งแต่ป.1 เลย
ครับ
ตั้งแต่ป.1 จนป.6 เลย
ใช่ครับ
คือตั้งแต่ 6-7 ขวบเนี่ยนะฮะ
ทุกปี ครับก็เลยทำให้หลวงพี่มีความ
ผูกพัน
ผูกพันกับพระพุทธศาสนาแต่ ตอนเด็กครับ
ค่ะ
ครับ
ไปเข้าอบรมสามเณรภาคฤดูร้อนใช่ไหมคะชอบไหมคะตอนเด็ก
ใช่ครับ ก็ชอบอยู่ครับ
ชอบตรงไหนคะ
ชอบที่ได้ฝึกท่องบทสวดบทให้พรครับ
อ๋อ
สัพพีอะไรพวกนี้ครับตอนเด็กชอบ ใช่ครับ
อ๋อ
เรียกว่าเป็นภารกิจประจำเลยว่าปิดเทอมก็ต้องไปบวชใช่ไหมโยมพ่อโยมแม่นี่ก็ผูกพันพุทธศาสนาเรียกว่าเป็น
ใช่ ใช่
ผู้ที่ ค้ำจุนพระพุทธศาสนามาต่อเนื่อง
เข้าวัดประจำ
ใช่ครับ ครับเข้าวัดประจำครับทุกวันพระอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตักบาตร
ค่ะ
พระทุกวันนะครับทุกเช้า
โอ้โฮ
เป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะมีพี่น้องกี่คนเหรอคะ
อ๋อมีพี่น้องสี่ครับ
สี่คน
ชายสามหญิงหนึ่ง
พระอาจารย์เป็น
อะฮะ
คนที่สองครับ
คนที่สอง
อ๋อแล้วอย่างงี้พี่ชายหรือว่าน้องชายก็ไปอบรมสามเณรด้วยไหมคะ
อ๋อน้องชายจะบวชด้วยเป็นบางปีครับบวชช่วงฤดูร้อนครับ
อืม
น้องชาย
แต่ว่า หลักๆเลยพระอาจารย์ต้องไปทุกปี
ไปทุกปี
ใช่ครับปีทุกปีเป็นตัวหลักครับ
อื
เป็นตัวหลัก
ม
<laughs> เพราะว่าซนหรือเปล่าฮะเดี๋ยวแม่เลยบอกไปฝากพระอาจารย์เลี้ยงไว้ที่บ้าน
<laughs> ครับ ใช่ครับ น่าจะ
ที่วัดแทน
น่าจะใช่ครับจะให้ไปปลูกฝังนิสัยดีๆหน่อย
โอ้โห
อา
แล้ว ยังไงฮะถึงได้มาเข้าสู่โครงการของวัดพระธรรมกายได้
<laughs>
ใครเป็นกัลยาณมิตรให้ยังไงครับ
ก็ต้องย้อนไปปีพุทธศักราช2555ครับ
ครับ
ตอนนั้นมีโครงการ อุปสมบทหมู่
ครับ
ค่ะ
ครับ แสนรูปของทางวัดพระธรรมกายครับ
ครับ
ค่ะ
ครับประกาศผ่านหน้าบ้าน
โอ
อ๋
ใช่
้เป็นรถโมบาย
อ
ใช่ครับเป็นรถประกาศครับ
ผ่านมาบ้านเลยเลย
อา
ครับ
โยมแม่ได้ยินปุ๊บ
โอ้
ก็เรียกเข้ามาเลย <laughs> ล็อกบุญแล้วเข้ามาเลยครับเรียกให้มาแล้วก็
เข้าทางเลย
จับผม เซ็นอะไรเซ็นสมัคร
ไปสมัคร
เซ็นใบสมัครเลยครับ
ตอนนั้นปีปอะไรนะฮะ
อ๋อ 55
ตอนนั้นคือจบป .6 พอดีครับ
จบป .6 พอดีโห
ครับตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะต่อมัธยม
ครับ
ค่ะ
แต่ล็อกบุญมาก่อน
อ
ปืฏิเสธไม่
ม
<laughs> ปฏิเสธไม่ได้ครับ
ได้ อื
ครับ
ม
ก็เลยทำให้ผม ก็เลยทำให้หลวงพี่ได้มาบวชในโครงการของวัด แล้วก็พอ อยู่จนครบโครงการปุ๊บก็ได้เข้ามาบวชเรียนต่อที่มุกุติสามเณรเรียนธรรม
โอ้
วัดธรรมกายเนี่ยครับ
ช่วงนั้นจังหวะนั้นต้องมีการตัดสินใจหรือว่าอะไรไหมฮะเพราะว่าเห็นบอกว่าตั้งใจที่จะเรียนมัธยมต่อ
ใช่ครับก็ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นความขอร้องจากคุณแม่ครับคุณแม่บอกว่าบวชในโครงการเสร็จปุ๊บก็อยากให้บวชเรียนต่อ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
แล้วก็เป็นลูกที่ดีครับไม่ปฏิเสธ
อือฮึ
ครับ
ก็ได้ครับ
อ
โอ้
ืม
ก็เลยเข้าบวชเรียนเลยครับสมัครเลย
รุ่นนั้นบวชกันเยอะไหมครับอาจารย์
ก็ประมาณ100กว่ารูปครับ
ที่แม่ฮ่องสอนนะฮะ
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ครับที่มุกุติสามเณรครับ
อื
อ๋อ
ม
แต่ที่มาจากแม่ฮ่องสอนนี่ก็แค่2รูปเองครับ
สองรูป
อื
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ทั้งสองรูป
ม
ตอนนี้เหลือแค่หลวงพี่รูปเดียว
เหลือรูปเดียว
ใช่ครับ
ตัวแทน
<laughs> เออตัวแทน
จากแม่ฮ่องสอน
ครับ
ใช่ครับตัวแทน
ค่ะแล้วก็จากการที่ได้บวชอยู่ที่บ้านแล้วพอได้มาใช้ชีวิตเริ่มต้นในหมู่กุฏิสามเณรต้องปรับตัวอะไรเยอะไหมคะ
โอ้ต้องปรับเยอะมากเลยครับเยอะมากเลยครับเพราะว่า วัดพระธรรมกายนี่ไกลจากบ้านมากเลยครับ เพราะว่าที่ผ่านมานี่ตอนเด็กก็คือไม่เคยไปอยู่ที่ไหนไกลจากบ้านเลยครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่ง มาอยู่ที่กุฏิสามเณรคืนแรกก็ร้องไห้เลยครับ
โอ
อืมแม่มาส่งไหมคะ
้
โยมแม่ก็มาส่งแค่เข้ามาหมู่กุฏิเฉยครับ เสร็จแล้วก็กลับ
ครับ ก็กลับบ้านเลย
โอ้โฮร้องไห้หา
บ้านเลยครับ
ครับ
แม่เลยอะ
ใช่ครับร้องไห้หาแม่แล้ว <laughs>
กี่วัน <chuckles> แล้วจะทำไงคะสร้างกำลังใจให้ตัวเองยังไงหลังจากวันนั้น
ใช่ครับ ครับ ก็ได้รับการฝึกฝนอบรมจาก พระอาจารย์พระพี่เลี้ยงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ฝึกฝนให้ เป็นหมู่คณะเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็เลยทำให้เราได้รู้จักเพื่อนมากขึ้น
อืม
อืม
ทำให้เรารู้สึกว่า แบบว่าเราไม่โดดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือมีเพื่อนที่
ค่ะ
ได้เพื่อน ได้เพื่อนดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยทำให้เราแบบว่ามีกำลังใจที่จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆ
แต่หมายก็เหมือนว่ามีพื้นฐานมีประสบการณ์มาถึง5ปีแล้ว
อืม
ใช่ครับ ก็เลยทำ
ที่ได้บวชมาทุกปีทุกปี
ใช่ครับ ก็เลยทำให้เราสามารถปรับตัวเข้าได้ง่ายครับ
ครับ
ปรับตัวได้ง่าย
ครับ
อืมอ๋อเหมือนกับว่าชีวิตประจำวันน่ะมันไม่มันได้อยู่แล้วเหลือแต่ว่าคิดถึงบ้านตอนแรกๆอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะมันไกลมาก <chuckles>
อ๋อปกติอยู่ใกล้บ้านแม่ก็จะโยมแม่ก็จะมาเป็นประจำได้อืม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วใช้เวลาตรงนั้นปรับอยู่นานเท่าไหร่ครับ
อ๋อก็
ถึงได้ไปรู้สึกว่าอะ ยังไงปักหลักอยู่ที่นี่ละอย่างมีความสุขแล้ว
เออได้แล้ว
อ๋อ ต้อง 2-3 ปีเลยครับ
โอ้โฮ2-3ปีเลยเหรอครับ
ใช่ครับ แล้วก็ช่วงนวกะ 1 นวกะ 2 นวกะ 3ใช่ครับ
อืมค่ะ
อะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้รู้สึกว่า เราต้องอยู่อย่างเงี้ยต้องใช้ชีวิตในการสร้างบารมีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับเราคงจะงอแงคิดถึงบ้านหรือว่าอะไรไม่ได้อีกแล้ว
อ๋อ ก็เนี่ยครับ ก็เพราะได้รับการปลูกฝัง คำสอนของครูบาอาจารย์นะครับ
ครับ
ว่าเส้นทางที่เราได้เข้ามานี่คือเป็นเส้นทางที่ดีที่สุดแล้วในชีวิตของเรา
ครับ
ค่ะ
ก็คือ ผมก็ ซึ่งผมก็ไม่อยากหลุดจาก วงบุญ หรือเส้นทางที่ดีที่สุดนี้
อ๋
โอ้
ครับผม ก็เลย
อ
คืออยากจะ ขอความเมตตาพระอาจารย์เนี่ยคือว่าไม่ทราบว่าคือเด็กๆเราไม่ได้มีความคิดหรือว่าไม่ได้มีเรียกว่าอะไรไม่ได้มีประสบการณ์หรือว่าการหล่อหลอมแบบนี้มาก่อน
ค่ะ อืม
ครับ
ต้องบอกว่าพระอาจารย์เป็นผู้ที่โชคดีได้โอกาสในการที่ถูกหล่อหลอมตั้งแต่เด็ก นะฮะตั้งแต่
ใช่ครับ
อายุ12ปี
ใช่ครับ อายุ 12ปีครับครับ
ใช่ไหมครับ12 ปีแล้วก็ถูกหล่อหลอมว่าต้องสร้างบารมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับ
เราเริ่มเข้าใจตอนไหนแล้วก็ตอนที่ เหมือนกับมีความคิดในลักษณะว่าต้องสร้างบารมีเนี่ยมันมีจุดแรงบันดาลใจหรือว่าเรามันต้องอาศัยอะไรเป็นพิเศษไหมครับสำหรับเด็กๆที่ ถ้าเป็นเด็กคนทั่วไปก็วิ่งเล่นสนุกสนานไปแต่ว่าพระอาจารย์เนี่ย
อืมซุกซนไป
มันต้องมีเป้าหมายชีวิตอย่างเงี้ยครับ มาเข้าใจตอนประมาณปีไหนได้
เข้าใจตอนที่ขึ้นเป็น เณรประจำ
อ๋อ
เณรประจำครับ
อืม เออแล้วเข้ามาถึงมาสมัครเป็นสามเณรประจำแล้วแล้วนานเท่าไหร่ถึงจะได้เป็นสามเณรประจำอย่างที่หลวงพี่บอกอะคะ
อ๋อก็ต้อง ขึ้นก็ต้องประมาณ4 ปีขึ้นไปครับ4 ปี 5 ปี
อ๋อ
ขั้นตอนต้องมีการ ผ่านอะไรไปบ้างครับ
ขั้นตอนก็ ต้องผ่าน ต้องเรียนนักธรรมตรีผ่านอะไรพวกนี้ครับนักธรรมตรีแล้วก็ทรงบาลีไวยากรณ์ผ่าน
ครับ
อา
ครับผมแล้วก็ความประพฤติในการเข้ากิจวัตรกิจกรรมก็ต้องผ่าน
อืม
ใช่
ซึ่งถ้าเราผ่านเร็วเรามาปีแรกๆเลยตั้งใจแบบสมมติว่าถ้าน้องๆเยาวชนหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่เนี่ยอยากจะวางเส้นทางนี้ให้กับลูกตัวเอง
ครับ ครับ
หมายความว่าเตรียมตัวตั้งแต่ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 อะไรเงี้ย
ครับ
พอป.6 ปุ๊บจบปุ๊บ วางเส้นทางว่าจะต้องสอบนักธรรมตรีได้ก่อนแล้วก็มา ไวยากรณ์ได้ถ้า
ไวยากรณ์
ใช่ครับ
ได้เร็วก็หมายถึงว่าก็ไม่ถึง4 ปีก็ได้เป็นสามเณรประจำอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับก็คือถ้าได้ตามเกณฑ์นี้ก็คือได้ขึ้นเป็นสามเณรประจำแน่นอน
แม้กระทั่งปีแรกก็ได้เข้าเลยถ้าสมมติถ้าสอบได้
เป็นได้ไหมคะ
ถ้าปีแรกนี่ยังครับก็คือต้องผ่านการอบรมก็คือของนวกาครับซึ่งมีอยู่3ชั้นคือ
3 ชั้น
ครับนวกา1 นวกา 2 3 ใช่ครับ
1 2 3คือยังไงก็ต้อง4 ปีถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าภายใน4
อืม
ปีนี้ก็คือต้องสอบ นักธรรมตรีให้ได้แล้วก็บาลีไวยากรณ์
ธรรมตรี ใช่ครับ
ต้องทรงจำได้
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าคือในแต่ละขั้นก็จะมีเกณฑ์ของแต่ละชั้นนะครับ
ครับ
นวกา1ก็นักธรรมตรีแล้วก็บาลีไวยากรณ์
อืม
นวกา2ก็นักธรรมโท
ค่ะ
อืม
3ก็เอก
สามก็เอกครับก็คือถ้าได้ตามเกณฑ์นี้ก็คือได้ขึ้นแล้วก็บรร เขาเรียกอะไรบรรจุเป็น
เป็นบรรจุเป็นสามเณรประจำ
สามเณรประจำใช่ครับ
อื
คือเรียกว่าพอปักหลักแล้วก็คือ
ม ประดับยศเลย
นะเต็มที่ตรงนี้
<chuckles> ใช่
ใช่ครับ
อยากให้พระอาจารย์เล่าบรรยากาศตอนทรงจำบาลีไวยากรณ์ ใช่ไหมครับที่ต้องทรงจำ
ใช่ครับ ทั้ง
เห็นว่าสามเณรจะเป็นคู่มือประจำกายเวลา
ทั้งเล่ม ค่ะ
ใช่ครับ
ติดตัว
จะไปฉันไปอะไรอย่างเงี้ยครับพระอาจารย์ของพระอาจารย์นี้ใช้สูตรอะไรฮะถึง ทรงบาลีไวยากรณ์ตรงนี้ได้
สูตรของหลวงพี่ก็จะท่องจะตื่นมาตั้งแต่เช้ามืดเลยครับเพราะว่าเช้ามืดมันเป็นช่วงที่สมองเราปลอดโปร่งครับ
เช้ามืดนี่กี่โมง
ก็ตั้งแต่
เพราะว่าปกติเขาก็ตื่นตี 4:30
ครับก็ตี 4:30เลยครับ
นะฮะ
ใช่ครับก็คือใช้ช่วงนั้นที่แบบว่า
อืม
สมองเรายังไม่ได้ไปคิดเรื่องอะไรเงี้ยครับก็คือ
อย่างว่างๆโล่งๆ
ใช่ครับ
อ๋อ
ให้เราเอามาคิดเอามาท่องจำบาลีไวยากรณ์ก่อนครับ
ใช้เวลากี่นาทีฮะ
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมง
หมายถึงว่าเราก็ปฏิบัติกิจวัตรกิจกรรมไปด้วยแล้วก็ทวนบาลีไปด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็สวดมนต์มันจะมีตี 4:30แล้วก็มีสวดมนต์ตี 5
ใช่ครับสวดมนต์ทำวัตร
อ๋อ โอ้ก็เป็นอย่างเงี้ยตลอดต่อเนื่องเลย
กิจวัตรมีอะไรบ้างตื่นตี 4:30
ตื่นตี 4:30ทำวัตรเช้าทำวัตรเช้าครับ
12 ขวบนี้ไหวหมดใช่ไหมฮะ
อ๋อก็ไหวครับเพราะว่าตอนที่อยู่วัดนอกก็ตื่นตี 4เหมือนกันนะ
<chuckles>
ก็เขาเรียกว่ามีประสบการณ์มาก่อนเนี่ย
มีประสบการณ์มาก่อน
ชินแล้ว
ก็เลยว่าตื่นไว
แล้วรูปอื่นๆล่ะครับ
เรื่องอื่นๆก็ช่วงแรกก็ต้องปรับก็คือ
งวงเงียงง่วงง่วงกันบ้างงอแงบ้าง
ใช่ งอแง ใช่ครับ
อืมๆ
ก็คือเราก็ต้องแบบว่าตามกันตามเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ประคับประคองกัน
อืม
แต่ว่ามีบทฝึกด้วยถ้า ไม่ 100% นี่ก็ต้องมีกุศลวิวัฒน์แหละครับ
อาใช่ครับจะมีกุศลวิวัฒน์รองรับครับ
<chuckles>
สำหรับรูปที่แบบว่าไม่เข้ารูปเข้ารอยอะไรงี้ครับ
อืม
ครับ <chuckles>
ก็ต้องแบบว่าช่วยกันประคับประคองกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับช่วยกันประคับประคองแล้วก็ตักเตือนกันครับ
อา
แล้วไวยากรณ์นี่พระอาจารย์ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับถึงได้สำเร็จ
โอ้
เรียกว่าชิตังเมได้ เขาเรียกว่าลายเซ็นผ่านจากพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงเนี่ยครับ
โอ้ประมาณ6เดือนเลยครับ
6 เดือน
ใช่ครับ
อืม
6 เดือนนี้ได้ทั้งเล่มเลยนะฮะกี่หน้านะครับ
ครับทั้งเล่มครับ ครับ
ประมาณกี่หน้าฮะ
โอ้200เกือบ
200 กว่าหน้า
200กว่าหน้าครับ
ซึ่งก็ต้องส่งไปแบ่งเป็นช่วงเป็นบทไปอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับซึ่งถ้าแบ่งย่อยก็จะมี4เล่มครับ
4 เล่มโอ
ครับผม้
หนักใจไหมคะ
ก็หนักอยู่ครับช่วงแรก
<chuckles> แต่ก็
เพราะแต่ก็
ให้กำลังใจตัวเองไปเรื่อยๆอา
ใช่ครับแต่ก็ต้องสู้อะครับ เพื่อที่จะ
เล่าวิ ครับ
ได้ อยู่เพื่อที่จะได้ขึ้นเป็นเณรประจำไงครับ
อ๋อเหมือนมีเป้าหมายอะ
แล้วเล่า ต้องบอกว่าเล่าวินาทีที่แบบ
ค่ะ
ผ่านเหมือนกับพระอาจารย์
อ๋อ
commentator บอกผ่าน
ก็คือ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อโล่งอกโล่งใจเลยครับ
<chuckles>
แบบเบาเลยครับ <chuckles>
อา
กี่ครั้งครับถึงจะมีบรรยากาศนี้มาสู่เรา
อืม
ต้องสอบหลายครั้งไหมครับ
ก็หลายครั้งครับ ช่วงแรกก็คือสอบทีละลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ยครับ พอได้ลายเซ็นพอได้ครบปุ๊บก็ส่งรวดทีเดียวเลย
รวดทีเดียวนี่กี่ครั้งฮะ
รวดทีเดียวก็ครั้งเดียวผ่านเลยครับ
ครั้งเดียวผ่านเลยฮะ
อื
ใช่ครับ
โอ้แล้วรูปอื่นๆนะฮะ
ม
เรื่องอื่นก็
2 ครั้งบ้าง
2 ครั้งบ้างครับ
ให้โอกาสกี่ครั้งฮะ
ก็ให้โอกาสไม่เกิน2ครั้งเนี่ยครับ
ไม่เกิน2 ครั้งใน
อื
ใช่ครับ
1 ปี
ม
ครับผม
ถ้า2 ครั้งก็ยังไม่ผ่านล่ะครับ
ก็ต้องคือถ้าไม่ผ่านนี่ก็คือก็ต้องซ้ำชั้น
ซ้ำชั้นไม่ได้เป็นสามเณรประจำ
ครับคือว่ายังไม่ได้ขึ้นไปตามรุ่นเหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็จะตกรุ่น
อืม
ใช่ตกรุ่นครับ
โอ้
ใช่
ขายไม่ได้ราคาตกรุ่น
ตก
<laughs> ตกรุ่นไป
ใช่ครับ ครับ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นเลยทำให้แบบว่าเราต้องดันตัวเองครับ เพื่อที่จะได้ไปตามรุ่นตามเพื่อนด้วยครับ
แต่สิ่งสำคัญมีแรงจูงใจตลอดใน
อืม
ใช่ครับ
การที่จะส่งไวยากรณ์ให้ได้ก็จะได้รางวัลพิเศษจาก
ครับ
อืม
คุณครูไม่ใหญ่
ครับ
นี่ตอนรุ่นของพระอาจารย์เองเนี่ยต้องบอกว่าได้มีโอกาสได้ไปเรียนโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาด้วยไหมครับ
เข้าโรงเรียนไหมคะ
เข้าโรงเรียนกับครูไม่ใหญ่ด้วยไหมฮะ
อืมยังครับยังไม่ได้เข้าตอนนั้น
ตอนนั้นไม่ได้เข้าฮะตอนรุ่นตอนนู้นไม่ได้เข้าเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเวลารับ ดวงแก้ว
อ๋อ
ที่มีชื่อเสียงมากเลยนะ
อ๋อดวงแก้วอ๋อดวงแก้วเกียรติยศนะครับ
อืมได้มา อา
เกียรติยศที่ได้มาด้วยเกียรติศักดิ์ของลูกผู้ชาย
นะ ผู้ชาย ใช่ครับตอนนั้น
อันนั้นนะได้รับการปลูกฝังแล้วพอได้มาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อรู้สึกปลื้มมากเลยครับแบบว่า
ครับ
เหมือนว่าเราได้สิ่งสำคัญ ที่เราแบบ ได้ใช้ความพยายามเพื่อแลกมาอะไรเงี้ยครับความพยายาม
ครับ
ก็คือแบบว่าทำให้เราแบบ มีความภูมิใจในดวงแก้วดวงนี้ครับแล้วก็ยิ่งได้รับกับ
ครับ ครูมิใหญ่
คุณแม่ใหญ่ด้วยก็ยิ่งทำให้แบบว่า ปลื้มขึ้นไปอีกครับ
เป็นครั้งแรกเลยไหมคะตอนที่รับ
ใช่ครับก็คือว่าเป็นชิ้นแรกนะครับที่ได้รับจากท่าน
ท่าน อ๋อเรื่อง
แล้วก็คือได้ใกล้ชิดแบบได้เจอท่าน
อา
ใช่ครับได้ใกล้ชิดนะครับ
เป็นยังไงคะความรู้สึกตอนนั้น
อ๋อรู้สึกแบบโอ้ใจฟูมากเลยครับ
เออ
ท่านให้โอวาทอะไรพิเศษไหมครับขณะที่ไปรับเพราะว่า บางรูป หลวงพ่อท่านก็จะคุยด้วย เช่นว่า
อ๋อ
นาคหลวงทันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับของพระอาจารย์เองท่านได้คุยอะไรด้วยไหมครับพิเศษแนวนั้น
ก็ไม่ได้คุยกับท่านยิ้มให้ครับ
อื
ท่านยิ้มให้
ยิ้ม
ม
ยิ้มก็พอแล้วครับ
<chuckles>
แล้วบรรยากาศเล่าถึงความปลื้มปิติตรงนี้เผื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็แรงผลักดันให้สามเณรรุ่นน้องๆเนี่ยครับที่ตอนนี้กำลังจะพิชิต
ค่ะ
ครับไวยากรณ์
ดวงแก้วเกียรติยศได้มาจากเกียรติศักดิ์ของลูกผู้ชายเนี่ยฮะ
ครับ
ชื่อถูกไหมฮะพูดจริงถูกนะฮะ
ถูกครับถูกครับ
<chuckles>
เป็นยังไงครับ อยากให้พระอาจารย์ได้เล่าถึงความรู้สึกตอนที่ได้รับแล้วก็เราจะทำยังไงถึงจะได้รับตรงนี้มา
อ๋อก็ตอนที่ได้รับก็รู้สึกว่า เราแบบชนะแล้วครับ
ชนะแล้วชีตังเมแล้ว
ใช่ครับที่ตั้งไว้แล้วครับเพราะว่าเราทำสำเร็จแล้วครับกับความพยายามที่เราตั้งใจ ท่อง ทุกวัน
ครับ
ครับก็คือที่เราได้ทุ่มเทไปครับ ก็คือว่าเราได้รับรางวัลแล้วไงครับ
ค่ะแล้วก็แล้วทีนี้เราภูมิใจกับการได้ทรงบาลีไวยากรณ์แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วหลวงพี่เห็นความสำคัญไหมคะกับการทรงจำอันนั้นเนี่ยเพื่อที่จะต่อยอดไปเรียนบาลีในเล่มต่อๆไปเงี้ยมันสำคัญยังไงคะ
อ๋อ ก็ต้องบอกว่าบาลีไวยากรณ์ ก็คือพื้นฐาน ที่จะนำไปใช้แปลพระบาลีครับ ก็
เรียกว่าเป็นรากฐานที่สำคัญที่จะไปใช้ตั้งแต่ประโยค
ใช่เป็นรากฐานที่สำคัญ
1จนถึงประโยค 9เลย
ใช่ครับก็คือเป็นกุญแจสำคัญเลยครับ
กุญแจสำคัญเลยต้องบอกว่าได้กุญแจดอกนี้มานี่สบายแล้ว
ใช่ครับ ครับคือสบายเลยครับ คือว่าเราจะเรียนพระบาลีเข้าใจมากขึ้นครับ
อืม อืม
คุณผู้ชมหลายท่านก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมถึงต้อง ทรงไวยากรณ์ให้ได้อาจารย์มีที่มาที่ไปไหมครับเห็นว่าคุณครูไม่ใหญ่ท่านปรารภตรงนี้แล้วก็วางรากฐานให้ลูกๆสามเณรทุกรูป
อ๋อ อ๋อ ส่ง
ทรงไวยากรณ์ให้ได้เพื่อที่จะไปเรียนต่อในประโยค1ถึง9ได้
อ๋อเนื่องจากมีอยู่ปีหนึ่งครับที่
ครับ
วัดเราแพ้แชมป์นะครับ
แพ้แชมป์ไม่ได้แชมป์
อืม
ไม่ได้แชมป์ครับ
ครับ
ซึ่งหลวงพ่อ ก็ได้มาถามพระพี่เลี้ยงว่าทำไมลูกสามเณรถึง
สอบไม่ผ่าน
สอบไม่ผ่านถึงไม่ได้แชมป์
ไม่ได้แชมป์
ครับ
ครับ พี่เลี้ยงก็เลยบอกว่าอ๋อเพราะ ไม่ได้ขาดเพราะยังขาดการปลูกฝังบาลีไวยากรณ์ซึ่งเป็น
คือไม่สามารถมีไวยากรณ์ไปใช้แปลหรือ
ติวให้แน่น
ใช่ครับ
ว่าไปใช้ทำในการเขียน
ใช่ครับซึ่งต้องปูฐานไวยากรณ์จากตรงนี้ก่อนครับ
ครับ
อืม
ซึ่งถ้าเรามีไวยากรณ์ยิ่งแน่นเท่าไหร่เราก็จะสามารถ นำไปต่อยอดประโยชน์สูงๆได้
อ
ครับ
ก็คือ
ื
ก็เป็นที่มาของค่ายจองแชมป์ใช่ไหมครับ
ม
ใช่ครับค่ายจงแชมป์ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนนี้ยัง
อืม หมู่กุฏิสามเณร
พอมี ได้แชมป์มาแต่ว่ามีหลุดแชมป์ไปบ้าง
มี ใช่มีใช้ไปบ้างครับ
ก็เลยต้องสร้างค่ายจองแชมป์มาว่าค่ายเนี้ยใครมาอยู่จะต้องได้แชมป์
ใช่ครับจะ
ค่ะ
จองไปทุกปีทุกปี
ได้แชมป์ ใช่ครับก็คือจองแชมป์ทุกปีครับ
อ๋อ
นี่คือที่มาของค่ายจองแชมป์หลายคน
ใช่ครับ
ขับรถผ่านไปมานะครับว่าเอ๊ะทำไมถึงเรียกว่าค่ายจองแชมป์นี่คือสาเหตุ
ค่ะ
ใช่ครับนี่คือสาเหตุครับ
ที่สามเณรทุกรูป
ครับ
จะมาอยู่ที่นี่ก็คือจองแชมป์ไว้ก่อน
ต้อง ใช่ครับต้องจองแชมป์ไว้ก่อน
ที่จะนำมาให้หมู่คณะปลื้มปิตินะครับ
ครับผม
ค่ะแล้วทีนี้ในช่วงของการเป็นสามเณรช่วงการเรียนบาลีอะค่ะแล้วอยากจะให้พระอาจารย์พูดถึงว่าญาติโยมล่ะคะมีส่วนสำคัญยังไงบ้างคะในการสนับสนุนสามเณรในการเรียนหรือว่าความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ
อ๋อญาติโยมมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากเลยครับ
ครับ
ในการที่ ได้มาถวายภัตตาหารถวายพนะ
ค่ะ
ซึ่งทำให้สามเณรทุกรูปมีกำลังใจ ครับที่มีกำลังใจมีเรี่ยวแรงที่จะศึกษาพระบาลีนะครับ
ครับ
ค่ะ ถ้าเกิดวันไหนมีปานะพิเศษอาหารพิเศ
ก็ อ๋อใช่ครับ
<laughs>
ษน่าจะ alert
ครับโอ้โฮยิ่งมีปานะพิเศษอาหารพิเศษนี่ก็คือยิ่งสามเณรยิ่งดีใจใหญ่เลยครับ
ครับ
ค่ะกระซิบบอกได้ไหมคะถ้าเกิดว่าวันไหนไม่พิเศษเนี่ยคือปานะอะไร
ครับ
ปานะปกติในประจำวันเนี่ยค่ะ
อ๋อก็ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการก็แลคตาซอยครับ
<laughs>
<laughs>
เออ
อ๋
ครับ
ใช่
อ
แล้วกิจกรรมกิจวัตรนอกจากกิจวัตรตื่นตีสี่มาปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไปเรียนแล้ว
สาธุ
ต้องมีรับบุญต่างๆนะฮะอยากให้พระอาจารย์ได้เล่าบรรยากาศตอนที่ไปรับบุญ มีความรู้สึกยังไงแล้วก็ ปลื้มปิติยังไงในแต่ละบุญที่ได้ไปรับเช่น พระผ้าจีวร
อ๋อ
ดกีบดาวรวยหรือว่าไปจัดสถานที่อะไรต่างๆเนี่ยครับ
อ๋อก็รู้สึกปลื้มครับที่เราได้มีส่วนในบุญใหญ่ในโครงการของหลวงพ่อครับ
ครับ
ซึ่ง ก็ ซึ่งการที่ สามเณรได้ออกไปรับบุญนอกสถานที่ก็ทำให้ alert มากเลยครับ
alert เลยนะฮะ
ใช่เพราะส่วนมากจะอยู่แค่ในหมู่กุฏิรับ
ค่ะ
ในค่ายอยู่แต่
บุญแค่
อ๋อ
ในค่าย
ใช่ในพอวันไหนได้ออกไปรับบุญข้างนอกนี่คือดีใจมากเลยครับ
อ๋
อ๋อ
ใช่ครับเหมือนว่าได้ออกไปเปิดโลก
อ
เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่หวั่น
<chuckles> ใช่ไม่หวั่นครับ
เพราะว่ามีโอกาสได้แบบไปเจอสถานที่ต่าง
เออ กลับดึกก็ไม่ว่า
ใช่ครับ ครับดึกไม่ว่าครับก็คือว่าเต็มที่ครับ
ปลื้มบุญไหนมากที่สุดครับ ตั้งแต่ตอนพระอาจารย์เป็นสามเณรมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ไปช่วยรับบุญ
ที่เป็นสัมไปรับบุญ
พิเศษ
ช่วงน้ำท่วมทันไหมฮะ
อืม ช่วงน้ำท่วมอ๋อไม่ทันครับ
ไม่ทัน
มาพ่อมาปี 55
อ่าฮะ
55แล้วช่วงที่
ใช่
ได้ไปต้อนรับ
เหรียญดาวรวย
อ๋อดาวรวย
พระสังฆาธิการจากทั่วประเทศ
อ๋อ
แต่ละงานแต่ละงานเป็นยังไงครับ
ใช่ ก็ตอนนั้นถ้าเป็นสามเณรก็จะได้รับบุญต้อนรับเสิร์ฟปานะครับ
ปานา
ปานะน้ำชาอะไรพวกนี้ครับ
ครับ ต้องมีการฝึกฝนต้องมีอะไรไหมฮะ
ก็ต้องมีการฝึกฝนครับว่าในการเสิร์ฟในการถวายท่านนี้ครับก็ต้องน้อมตัวเข้าไปด้วยความเคารพอะไรเงี้ยครับ
พระอาจารย์ท่านฝึกให้
ใช่พยายามฝึกให้ครับ
ตื่นเต้นไหมครับเพราะว่าได้ไปอยู่ใกล้พระสังฆาธิการระดับประเทศมากันมากมาย
ก็ตื่นเต้นครับ นะครับแล้วก็รู้สึก ปิติครับที่ได้ มีส่วนในบุญต้อนรับพระสังฆาธิการทั่วประเทศครับ
ครับ
อืมสาธุ ฟังแล้วก็ปลื้มตาม
ครับพระอาจารย์แล้วคือ ในวัยเด็ก
ค่ะ
เราไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ นะครับยาวนาน แต่ว่าอยู่กับพระพี่เลี้ยงอยู่กับหลวงพ่อแล้วก็มีญาติโยม
ใช่ครับ
หรือว่ามี โยมพ่อโยมแม่มาเยี่ยมบ้างเป็นบางครั้งเนี่ยรู้สึกขาดไหมครับสำหรับในความอบอุ่นที่ได้ หรือว่าได้รับจากพระพี่เลี้ยงเต็มเปี่ยมจนมีรู้สึกว่า เป็นผู้ที่ได้โอกาสจริงๆและมีความสุขจริงๆ
อยากจะแบ่งปัน
อ๋อรู้สึกไม่ขาดเลยครับ
ครับ
เพราะว่าก็ได้รับจาก ได้ซึ่งได้รับคำสอนจากหลวงพ่อด้วยแล้วก็ได้รับการฝึกฝนจากพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงด้วยแล้วก็
ครับ ครับ
ได้รับเขาเรียกอะไรการช่วยเหลือจากเพื่อนๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เหมือนว่าทำให้เราแบบมีกำลังใจที่เต็มอยู่ตลอดเวลา
เหมือนเติบโตมาเหมือนกับครอบครัวทั่วๆไปแต่ว่า
อืม
ใช่ครับ
พิเศษก็คือได้หลักธรรม
ใช่ครับ
ในการหล่อหลอมเราให้มีเป้าหมายชีวิตอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วระบบการอยู่ร่วมกันของหมู่กุฏิสามเณรนี่เป็นยังไงคะพี่เป็นพี่เลี้ยงน้องหรือยังไงคะ
ครับพี่สอนน้องครับ
พี่สอนน้อง
ครับพี่สอนน้องคอยประคับประคองกันตักเตือนกันนะครับแล้วก็เป็นหมู่คณะเป็นหนึ่งเดียวกันรักกันอะไรเงี้ยครับ
อา อ
ครับ เพืราะจริงๆตอนนี้ในยุคปัจจุบัน
ม
เราจะบอกว่าแม้กระทั่งเยาวชนที่อยู่กับพ่อกับแม่ก็ตามก็มีโอกาสน้อยที่จะได้อยู่อย่างใกล้ชิด
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะพ่อแม่ก็ออกไปทำมาหากินลูกก็
อืม
ใช่ครับ
อยู่กับสื่ออยู่กับอะไรอย่างนี้
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ ในทางกลับกัน
อืม
หลายๆคนก็บอกว่ามาเป็นสามเณรอยู่ห่างพ่อหาแม่ก็จริงแต่ว่าอยู่ใกล้ชิดพระพี่เลี้ยงมากยิ่งกว่า
ครับ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ได้เรียนได้ศึกษาแล้วก็ปลูกฝังคุณธรรมอะไรต่างๆเรียกว่าใกล้ชิดตลอดเวลาไม่ได้คลาดสายตาเลยก็ว่าได้
ใช่ครับทั้งวันเลยครับ
เพราะฉะนั้นความอบอุ่นก็ยิ่งแบบรู้สึกว่ามี มีมาก
ครับมีอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ใช่ครับ
มีอยู่ตลอดเวลา ดูเหมือน
ยิ้มแบบอบอุ่น
ดีใช่ไหมครับ
ดีครับดีครับ
ดีนะฮะ
ครับผม
ค่ะก็ แล้วทีนี้ของหลวงพี่เองค่ะเมื่อตอนนี้ก็บวชเป็นพระแล้วแล้วทีนี้ก็ยังใช้ชีวิตอยู่กับน้องๆสามเณรไหมคะ
อ๋อตอนนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเพื่อนสหธรรมิกรุ่นเดียวกันครับ
อ๋อ
อ๋อเพราะว่า
ใช่ครับ
เป็นพระแล้วใช่ไหม
เพิ่งบวชเป็นอุปสมบทเป็นพระภิกษุก็ต้องเข้าสู่เส้นทางนวกะ1
ใช่ครับ
2อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับเข้าสู่เส้นทางของหลักสูตรพระมหา
หลักสูตรพระมหา
ครับพระมหาปริญญา
ซึ่งจะแตกต่างจากการบวชปกติทั่วไป
ใช่ครับ
พิเศษ
ครับเป็นพิเศษ
เป็นเส้นทางพิเศษเพราะว่าต้องมีปริญญาที่สูงขึ้นสูงขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะอย่างพระอาจารย์ผ่าน3แล้วผ่าน6แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับก็ต้องพิชิตให้ได้
ครับผม
9แล้วก็เผยแผ่ไปทั่วโลกต่อไป
ครับ
อื
ครับ
ม
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวของพระอาจารย์ทั้งหมดว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับแม้ว่าจะอยู่ห่างจากบิดามารดาซึ่งอยู่ไกลถึงแม่ฮ่องสอนนะครับแต่ว่าบุญในตัวหรือว่าในการประคับประคองนะครับแล้วก็การดูแลจากหลวงพ่อจากพระพี่เลี้ยงนะครับแล้วก็หมู่คณะหล่อหลอมให้พระอาจารย์มีความสุขในการสร้างบารมีแล้วก็เข้าใจในการสร้างบารมีตั้งแต่เยาว์วัยเลยทีเดียวครับในช่วงหน้าเราจะมาติดตามนะครับว่าความสำเร็จของการได้ประโยค3ได้รับพระเกียรติยศด้วยประโยค6นะครับได้
ค่ะ ค่ะ
ไปรับพระราชทานพัดด้วยนะครับแล้วก็โยมพ่อโยมแม่ก็ได้เข้าไปในพระบรมมหาราชวังด้วยนะครับแล้วก็การมุทิตานั้นมีความปลื้มปิติอย่างไรนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับพระอาจารย์ได้เข้าสู่เส้นทางพิเศษนะเรียกว่าเป็นเส้นทางพิเศษของพระมหาปริญญาท่านมีการวางออกแบบชีวิตของตัวเองเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ในช่วงหลังจากที่ท่านได้ปริญญา9แล้วท่านมีแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างไรติดตามช่วงหน้านะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ